ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับผมพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ CardPlaza นะครับผม นะครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวนะครับของช่วง Hobby Fun นะรีวิวของสะสมของผมนะครับจะโดยครั้งนี้เนี่ยเราจะมารีวิวMontero นะครับเป็น Gunpla High Grade 1:144 นะครับ HG นะครับผมเป็น Gunpla ของ กันดั้มภาค Reconquista in G นะครับผมนะหรือเรียกสั้นๆว่า G Reco นะครับผมแล้วก็เป็น Gunpla ที่ค่อนข้างที่จะเก่า เก่าเหมือนกันนะครับออกปีประมาณปี 2014 นะครับผมตามข้างกล่องเลยนะครับ นะ แล้วก็ Gunpla ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหายากแล้วก็จางตามากนะครับ ไปร้านทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นนะ หายากนิดนึงนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับแล้ว หรือภาคนี้ก็หายากเหมือนกัน นอกจากตัวนี้คือภาค G Reco เนี่ยหายากเหมือนกัน G Cell ก็หายากนะครับผม ก็ใครที่ตามหาอยู่ก็สู้ๆ ครับสำหรับตัวนี้นะครับ ประวัติย่อนะครับ Montero เนี่ยเป็น mobile suit รุ่นผลิตจำนวนมากนะครับของผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นของ American Army หรือ Pirate Corp นะเพราะผมบอกตรงๆผมไม่เคยดูภาคนี้นะครับ แต่ที่ซื้อ มาเนี่ยเพราะว่า เล่นเกม Extreme Versus นะฮะ Gundam Extreme Versus นะครับว่ามันมีตัวนี้ด้วยนะครับใน PlayStation นะ มันมีตัวนี้แล้วก็ผมลองไปเล่นสู้กับพวก AI ในคอมเนี่ยมันเท่ดีนะ รูปทรงต่างๆ การใช้อาวุธการออกท่าอะไรอย่างเงี้ย มันเท่ดีก็เลยลองไปตามหา Gunpla ดูว่ามันมีไหมก็ปรากฏว่ามัน มีขายนะครับ แต่ว่าหายากมากๆนะครับ โดยที่ตัวนี้เนี่ย หายากจริงๆไปเดินตามร้านเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กเนี่ย ผมบอกเลย ไม่เจอนะครับ ผมไม่เจอใน ร้านค้าออนไลน์นะครับ ผมก็เลยแบบซื้อมานะครับ แล้วก็เขาก็เป็นราคาเซลล์ด้วยนะครับ เขาก็บอกว่ากล่องก็มีค่อนข้างชำรุดนะ ก็เลยเขาก็แจ้งไว้ด้วยนะครับ นะเป็น Gunpla ที่เก่า นะครับ แต่หายาก นะครับ แล้วก็ประวัติคร่าวๆอย่างที่บอกไปนะครับ เป็น mass production นะครับ โดยสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นสีพิเศษของนักบินที่ชื่อว่าคริมนิกนะครับ เป็นสีพิเศษและมีสมรรถนะ เครื่องที่ค่อนข้างสูงนะครับ สำหรับตัวนี้โดยสีปกติเนี่ยของ Montero เนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับตัวนี้เป็นสีพิเศษของนักบินที่ชื่อว่าคิมนิกนะ แต่เราคิดว่าคิมนิกอาจจะเป็นแบบนักบินที่มีฝีมือนะครับ ก็เลยมีเครื่องที่เป็นสีพิเศษสำหรับเขาโดยเฉพาะเนาะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าในเรื่องเขาเก่งขนาดไหนนะครับสำหรับ นักบิน mobile suit นะครับ ก็เดี๋ยวเรามา unbox กันนะครับว่าข้างในของตัว Montero เนี่ยสีเป็นยังไง การ ให้สติกเกอร์เป็นยังไงนะครับนะการฉีดสีในแผงพลาสติกเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผม unbox ให้ดูดีกว่านะครับผมไป unbox กันเลย เอาละครับเราก็มาถึงช่วง Unbox นะครับว่าแผงข้างในเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างแผงเยอะหรือเปล่ามีอะไร น่าสนใจไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ก่อนหนึ่งเลยเปิดกล่องก่อนนะครับ หน้าแผงก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับก็เป็นสีน้ำเงินเข้มๆเลย นะ ประมาณนี้นะครับสีน้ำเงินนะครับผม โดยสีหลักก็เป็นสีน้ำเงินอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะก็แผงสติกเกอร์1แผ่นนะครับ ก็มีแยกเป็นสีเหลือง สีเหลืองเข้มๆนะสีเหลืองเหมือนสีเหลืองเทียนนะครับผม แล้วก็สีเทานะครับน่าจะเป็นตรง backpack ด้านหลังนะครับแล้วก็ อันนี้นะน่าจะเป็นเอฟเฟกต์ของอาวุธของเขานะครับผมแล้วก็ มีชิ้นหลุดด้วย1ชิ้นนะครับก็อย่างที่บอกไปนะเป็นราคาเซลล์แล้วเขาทางร้านก็แจ้งมาแล้วว่ามีชิ้นหลุด ด้วยในแผงครับผมก็โอเคตามนั้นครับก็ รับได้นะครับกับราคาที่ได้มาเนาะ ประมาณนี้นะ อุ๊ยกระแทกกล้องเฉยโทษที <laughs> นะครับ แผงก็ไม่เยอะมากนะครับผมแล้วก็มีคู่มือมาให้ นะครับ Montero นะครับ Kim Nix Use นะครับผม นะ เป็นเครื่องของ Kim Nix นะครับ นักบิน คู่มือก็ประมาณนี้นะครับแผงไม่เยอะมากนะครับ โอเค นะโอเคเดี๋ยวเรามา ต่อกันนะครับว่า ต่อเสร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับสำหรับ Montero Gunpla ตัวนี้นะครับผม ที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับผมจางตานะครับไม่เจอเลยนะครับผมตามร้านทั่วไปนะครับผมนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะรีเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าไม่ได้เห็น ซีรีส์นี้รี สักเท่าไหร่นะ ตัวนี้นะครับใครติดตามอยู่หรือหาอยู่ก็ ต้องตามหากันนะครับผม <laughs> ค่อนข้างที่จะหายากมากๆนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันดีกว่านะครับสำหรับ Montero นะครับไป เอาละครับก็ต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ Montero นะครับ HG 1/144 นะครับจาก Mobile Suit Gundam Reconguista in G นะครับหรือเรียกสั้นๆว่า G Reco นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น Mobile Suit รุ่น Mass Production นะครับแต่เดิมเนี่ยความจริง Mass Product จะเป็นสีเขียวนะครับตามข้อมูลเนาะแต่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นของคนขับที่ชื่อคลินิกนะครับเป็น สีพิเศษนะครับผมของนักบินประจำเครื่องนะครับผมเอาล่ะ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับ Mobile Suit ตัวนี้ก็ให้ได้นะครับเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาอยู่สังกัดฝ่ายไหนกันแน่นะครับ นะผมอาจจะพูดผิดก็ได้นะอาจจะอยู่ Pirate Corp ก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับผม เพราะผมไม่ได้เคยดูเรื่องนี้นะครับแต่พอไปเล่นเกม XT Versus เนี่ยเห็นมันมี ตัวละครตัวนี้นะครับก็เลยแบบมันเท่ดีนะแล้วก็ลองไปหาว่ามันมี Gunpla ไหมปรากฏว่ามีก็เลยไปตามหาซื้อมานะครับ ก็เลยได้มานะครับผม ก็สิ่งที่ให้มานะครับ ก็จะมี beam rifle นะครับ1กระบอกนะครับผม เป็นแบบ beam rifle แบบ ธรรมดาเลยนะครับ ไม่มีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมนะครับผม แล้วก็นี่น่าจะชื่อว่า beam javelin นะครับผมเป็นอาวุธของ Montero นะครับไว้ต่อสู้ระยะประชิดแล้วก็ระยะกลางก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเหมือนมันจะเป็นไอเอฟเฟกต์สีเขียวที่เขาให้มาเนี่ยมันเหมือนจะ เป็นแส้นะครับ ไว้ฟาดศัตรูในระยะกลางนะครับผมเนาะ มันสามารถถอดได้ด้วยนะเอฟเฟกต์เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เขาก็จะให้แบบอันสั้นมาด้วยนะครับ ผมคิดว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยน่าจะแบบเอาอันสั้น2อันเนี่ยประกบกันแล้วยืดออก คิดว่านะ มันมีอันสั้น2อันที่ติดอยู่ใต้ปีกนะครับ แต่ว่าไอตัวของ สินค้าที่ให้มาเนี่ยเขาทำแยก part ไว้ให้นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าไออาวุธเนี้ยมันประกอบกันหรือเปล่าตามเนื้อเรื่องนะอันนี้ก็ต้อง ดูกันไป ผมไม่ทราบนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ แล้วก็จะมีอันนี้นะครับ missile ด้านข้างกระโปรงนะครับ โดยที่ missile ข้างกระโปรงเนี่ยแต่เดิมเนี่ยความจริงมันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แต่ผมไปแต้มสีเพิ่มนะครับ ให้มันเป็นสีแดงเพื่อดึง detail ของตัวรายละเอียดของ Gunpla ขึ้นมานะครับ ให้มันดูแบบมีอะไรนิดนึง เพราะความจริงเนี่ยดั้งเดิมแล้วมันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตามนี่เลยนะครับ เห็นไหมนะสีน้ำเงินนะ ในดั้งเดิม Official ก็สีน้ำเงินนะครับ แต่ผมทาสีเพื่อให้มันดึง detail ออกมาให้มันดูแบบ มีอะไร เพราะว่าถ้าเป็นสีน้ำเงินไปเลยเนี่ยมันจะกลืนไปเลยกับตัวของโมเดลนะครับผม เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัว Montero นะครับผมจุดขยับก็ ไม่ได้ดีอะไรมากนะครับ แขนก็ขยับได้แค่ จังหวะเดียวนะครับ ข้อศอกนะที่เห็นนะครับ อ๋อแล้วก็มี นี่มาให้ นะ มือหนึ่งข้างเป็นมือกำสนิทนะครับผมเห็นปะ ไม่รู้นะว่าเห็นไหม โดยรวมเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมีมากนะสำหรับ detail ต่างๆ การแยกสีก็ พอใช้ได้นะครับผมสีส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็มีสี น้ำตาลเทียน เล็กน้อยนะครับ ตามตัวนะครับผม อ๋อแล้วก็มีสีเทาสีดำอะไรด้วยนะครับ แล้วผมก็บอกว่าสติกเกอร์เนี่ยผมติดไม่ครบเนาะ สติกเกอร์ผมติดไม่ครบนะครับผมนะจะประมาณนี้นะครับสติกเกอร์ ครับ ที่ติดไม่ครบเนี่ยเพราะว่าไอตัวที่ติดไม่ครบมันเป็นแบบค่อนข้างจะใช้จุดพับเยอะนะครับผมก็เลยไม่ติดนะครับ โอเค เดี๋ยวก็มาสรุปคะแนนกันดีกว่านะครับผมเดี๋ยวมาถึงช่วงไปถึงช่วงสรุปกับคะแนนกันเลยครับว่าตัวนี้จะได้กี่คะแนนกันไป เอาละครับก็มาถึงช่วงสรุปนะครับว่าจะได้กี่คะแนนกันนะสำหรับ HG นะครับ Montero นะครับกันพลาตัวนี้นะครับผม โดยที่คะแนนเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้น ภาพ insert ไว้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นภาพ insert ไว้นะครับมาเลยภาพ insert ดึง ประมาณนี้นะครับเกณฑ์การให้คะแนนนะครับผม เอาละ มาให้คะแนนกันนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมก็ให้เป็นที่ B tier ไปเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะกลางๆนะครับสำหรับผมนะ กลางๆนะครับผมไม่ได้ดีอะไรมากนะครับผมก็ ข้อเสียเนี่ยก็คงจะเป็นการแยกสีนิดหนึ่งนะครับแยกสีอาจจะไม่ดีมากแล้วก็มีบางช่วงเนี่ยของตัวเนี่ย ไม่ใช่ดิบางส่วนดีกว่าก็คือบางส่วนของตัวกันพลาตัวนี้มันอาจจะหลุดง่ายไปนิดนึงนะครับผมของผมมีปัญหาของช่วงปีกนะ ปีกอีกข้างหนึ่งมันค่อนข้างที่จะหลุดง่ายนะครับผมเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นเพราะอะไรนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม คือมันลูกเล่นมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ปีกมันก็ขยับได้ อิสระนิดนึงนะแต่แบบมันก็ยังไม่สะใจอ่ะนะสำหรับผม นะครับสำหรับตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะกลางๆนะครับผม ลูกเล่นไม่ค่อยเยอะมากนะครับผมแต่ รูปทรงเนี่ยดูดีเลยนะครับรูปทรงแปลกและดูดีมากๆเท่เท่เลยนะครับสำหรับผมนะ ก็ให้ไป B นะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับ ก็ใครที่อยากได้ Montero นะครับ HG ก็ต้อง พยายามหานิดนึงนะครับเพราะว่ามันหาค่อนข้างยากหน่อยนะครับถึงแม้จะเป็นตัว สินค้าปกติก็ตามนะครับ เนาะก็ค่อนข้างที่จะจางตาสำหรับ หลายๆร้านอาจจะไม่เจอนะครับก็ลองหาดูทั้งร้านค้าออนไลน์ทั้งแอปที่ขายสินค้าออนไลน์อะไรพวกนี้หรือตามกลุ่ม ซื้อขายใน Facebook นะครับลองไปหาดูนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับของ Montero นะครับนะตัว HG นะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะยากนะเพราะว่ากันพลาภาค G Reco เนี่ยก็น้อยนะครับไม่ค่อยเห็นจะ restock สักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับ กันพลาซีรีส์นี้นะครับภาคของภาค G Reco หรือภาค Gundam G Cell นะฮะ ก็ต้องตามหากันดูนะครับผมก็ได้มาในราคาที่ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับผม ก็ใครที่อยากได้ก็ต้อง นะ ขอให้หาเจอไวๆ <laughs> สำหรับ Montero นะครับ ก็สรุปก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมก็ ฝาก Channel นะครับผม CardPlaza ไว้ด้วย แล้วก็ฝาก ช่วงคลิปนะครับรีวิวของผมไว้ด้วยนะครับ คลิปHobby Fun นะครับ ช่วงแบบ ต่างๆนะครับผมก็คือการรีวิวของสะสมของผมนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะอาจจะมีคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมยิบย่อยจาก เดิมหรือเปล่านอกจากการรีวิวนะครับ ก็ฝากติดตามมาแล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็คงจะโฟกัสที่การรีวิวของสะสมของผมก่อนนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็น Gunpla ที่ดองไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อนนะครับผม แล้วก็เป็นพวก Marvel Legends นะครับผมที่แบบสะสมไว้นะครับก็คงจะให้ออกมาทยอย ทำออกมาเรื่อยๆนะครับผมอาจจะไม่ได้แบบถี่มากนะนะครับ ก็ฝากติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Channel CardPlaza นะครับผม แล้วก็มี Facebook ด้วยนะครับFacebook เนี่ยจะเป็นการสตรีมเกม ซะส่วนใหญ่นะครับผมนะครับสตรีมเกมเป็นหลักก็ใครที่สนใจ อยากจะดูผมเล่นเกมนะครับ ก็ติดตามกันได้ในแฟนเพจ CardPlaza นะครับผมเนาะ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ 2 ช่องทางนะ แล้วเจอกันใหม่แล้วกันคลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นการรีวิว Gunpla ตัวไหนหรือ Marvel Legends ตัวไหนนะครับผมนะเจอกันนะครับคลิปหน้าส่วน ครั้งนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกัน คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย